สวัสดีครับเพื่อนช่างครับ วันนี้นะครับ เรามาซ่อมนะครับสปอตไลท์โซล่าเซลล์นะครับ สี่ร้อย วัตต์นะครับ อาการนะครับเปิดไม่ติดนะครับ ตอนนี้ผมได้ทำการซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนิดนึงนะครับ การเปิดนะครับ ตัวนี้นะครับ นะครับ ลักษณะวางไว้แบบนี้นะครับ แผ่นข้างหน้านะครับแผ่นหน้า ของ เจ้าสปอตไลท์ตัวนี้นะครับ ปกติจะเปิด เขาจะติดกาวไว้นะครับจะแกะยากหน่อยนะครับ นะครับนี่ผมเปิดมาได้นะครับ ใช้ความร้อนนะครับ ใช้ความร้อนนะครับ จากตัวเป่าความร้อนนะครับ เป่ารอบไปทั่วเลยนะครับเป่าตรงนี้เป็นกระจกนะครับเป่าไปได้เลยนะครับ พอเจอความร้อนแล้วก็ใช้ ใช้มีดนะครับ ฮัดเข้าไปนะครับก็จะออกนะครับ นะครับเดี๋ยวมาดู ซ่อมได้นะครับตอนนี้นะครับซ่อมได้ ตัวนี้สี่ร้อยวัตต์นะครับหลอดก็เป็นพันอยู่นะครับ อ่าตอนนี้นะครับผมไล่วงจร <coughs> ตรงนี้เป็นไฟไฟบวกนะครับไฟบวกสามโวลต์นะครับ สามจุดสอง โวลต์จากแบตเตอรี่นะครับ ขั้วนี้ก็ เป็นขั้วลบนะครับ อีกอีก สองสายนี้ก็จะมาจากแผงนะครับไว้ สำหรับชาร์จนะครับในตัวขั้วลบก็ต่อตรงเลยนะครับ ตัวขั้วบวกก็ผ่านไดโอด นะครับสองตัว นะครับเรียงกระแสเพื่อให้ มาสู่วงจรควบคุมนะครับ control charger นะครับ และตัวชุดรับรีโมทนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นทรานซิสเตอร์ได output นะครับได output ตัวนี้ นะครับ วงจรนะครับ ขั้วบวกนะครับจะต่อเข้ากับหลอดไฟโดยตรงนะครับ ขั้วลบ ขั้วลบจะรับคำสั่ง on off นะครับโดยผ่านทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับ นะครับโดยผ่านทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับ ขา B นะครับ ขา B นะครับคอยรับคำสั่ง on off จากรีโมทนะครับ เพื่อจ่ายไฟลบเข้ากับหลอด แอล อี ดี นะครับ ทำให้ครบวงจรนะครับหลักการยังมีอยู่แค่นี้นะครับ ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ใช้ พี เอ็น พี นะครับ ขา E เข้ากับขั้วลบนะครับ ขาขา C ตรงกลางนะครับ เป็นตัว output นะครับ จำกับขาลบของ L หลอด แอล อี ดี นะครับขา B เป็นขา control นะครับ control รับคำสั่ง control มาจาก ไอ ซี control นะครับแค่นี้จบนะครับไม่มีอะไรมากครับตัวนี้ผมซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ ก็ ติดตามได้นะครับช่องช่างเพชร สุราษฎร์นะครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ